สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> มาฮอดเฮือนก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาตัดขาเห็ด อยู่ในป่าว่าสิตัด สิตัดบ่ได้ตัดก็เลย เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตัด โอ้ย สิมาตัดกันฟินๆ ล่ะจ้า เห็ดเผิ้งอันตะกะตานี่เนาะ เห็ดเผิ้ง เบิ่ง เห็ดเผิ้งเลือด เทิงเห็ดเผิ้งหวาน สุดฟินเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่ง เนี่ย เห็ดเผิ้งหวานน่ะก็หลายดอกอยู่ แต่ว่าพอดีให้พี่จอยเก็บไปแจก เพิ่นสิเอาไปทางใดก็ให้เพิ่นไป ให้เพิ่นเอาไปแจก <laughs> ให้เอื้อยเอาไปแจกจ้ะ อยากแจกใครก็แจกเลยเนาะ แบ่งกันไป นี่ เห็ดเผิ้งหวานที่แพทกรีดกรีดกรีดน่ะ เนี่ย เป็นแฟมิลี่นะ เห็นบ่ <laughs> ไป เฮามาตัดขากันเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า มา มา มันมืดละ มันเริ่มมืดละ มาดามก็เริ่มเมื่อยละ ออกจากป่าเมื่อยเมื่อย เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ๋า อุ้ย เห็ดกะตานี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง นึกว่าสิบ่มีเห็ดคราวเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งหวาน อุ้ย มา มา มาเก็บกันเลย มาเก็บประสาน มาเฮ็ดความสะอาดกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่ละดอก แต่ละดอกนี่ แต่ว่าเห็ดเผิ้งหวานไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ทำเห็ดเผิ้งหวานไปก่อน เห็นนำบ่ล่ะ เห็นนำบ่ล่ะ หาลางเทื่อก็ลักตัดอยู่ผู้เดียวพุ้นเด้อ มือจักว่าไปทางใด เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ พู้น เฮ้ย งามคักงามแน่ เห็ด คลิปนี้นี่จัดเต็มเลย สิออกจากป่า สิออกจากป่า บ่ได้ออก เก็บไปเก็บมาจนเต็มกะตา โชคดีค่ะ เดี๋ยวนะ เบิ่ง เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ ว้าย ทาก น้องทาก น้องทาก โอ้ย ตัวนี้ เสียวคือกันเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ เนี่ย ดอกใหญ่ๆ นี่เพิ่นมักเป็น ขานี่เสียเบิดเลย บ่ต้องเสียดายเด้อพี่น้อง ตัดถิ่มไปเลย มันเน่า กินแต่หัว <laughs> จ้ะ กินแต่หัวเขาเนาะ วาย นี่ก็เน่าคือกัน โอ้ย เป็นหยังคือเป็นแนวนี้ นี่ แต่ทางนี้เลิกๆ ลงมาก็เอาได้อยู่ หนอนแล้วมักเจาะ หนอนก็มักมักเด้อ มักเจาะเห็ด เก็บมาแล้วก็มาตัดให้ดู โอ้ย เสีย จ้ะ นี่ เบิ่งพี่น้อง สุดยอดความงาม แต่ขาเสี่ยงมาก เสี่ยงกับการเป็นหนอน อุ้ย เน่า หนอนเจาะ เน่าในไปเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะ ได้แต่หัวเพิ่น เห็ดเผิ้งหวานรุ่นนี้คือแพทบอกหั่นล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง มันเสี่ยง ถ้ารุ่นตอกออกแตกแอกนั่น ค่อยแบบบ่มีปัญหาหยังเลยเนาะ ถ้ารุ่นเพิ่นตอกออกตอกแอกนั่น ไม่มีปัญหา ตัดถิ่มเลย ดอกนี่ล่ะคะ ใส่ได้บ่ มักหัวมักหลังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาคือเก่า แบกมาฮอดบ้านข่อยแล้ว ข่อยเมื่อย ตัวนี้นี่รังเผิ้งเริ่มแก่แล้ว แต่ว่าขาสวย ลางดอกจนว่าเฒ่าก็ยังบ่มีแนวเจาะเนาะพี่น้องเนาะ ขางาม ส่วนนั้นมันสิเฒ่าแหน่หน่อยหนึ่ง เฮาก็ตัดถิ่ม สิเอารังเผิ้งออกให้เบิ่ง รังเผิ้งเอาออกไปเลยเนาะ จ้ะ นี่พี่น้องจ๋า โอเค ดอกนี่ล่ะ อ้าย คือฝาแฝดนี่พี่น้อง <laughs> อิ้ว เห็ดแฝดจ้ะ เห็ดแฝด ตัดทิ้งอะไร นี่ ลมเย็นว้อยว้อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งขาลาวเป็นอันนี้ เห็นบ่พี่น้อง นะ ลาวมักเป็นแนวนี้ แต่ว่าก็มักเก็บมา มักถอน อยากถอนให้เบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำ โอ้ อันนี้ก็เน่า โอ้ โอ้ย เน่าตัวนี้ เฮ้ย เก็บมา นี่ล่ะ เห็ดบานน่ะ บ่อยากเสี่ยงปานใด แต่ก็อยากเก็บอยู่ มันเก็บม่วนแท้ใดล่ะ เวลาเก็บ เดี๋ยวเอาใส่กะต่าพุ้นดีกว่า เห็ดดอกน้อย ปนกันมันสิเละ เอาใส่ไว้นำนี่จ้ะ เพราะว่าเห็ดเผิ้งไอ้ข้าวก่ำเฮาก็ต้องแยกไว้ต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ นั่งถัง เอาถังนี่แหละมาใส่ <laughs> ใส่ไว้ แยกไว้ต่างหากจ้ะ เพราะว่ากะต่านี่เห็ดเผิ้งข้าวก่ำหลายหลาย เห็นบ่ เข้าไปนี่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เพิ่นทั้งนั้นเลย เปิดคลิปมาใหม่ๆนี่ ลุยตัวนี้เลย หมานคัก เห็ดเผิ้งข้าวก่ำก็มาเป็นครอบครัว เห็ดเผิ้งเลือดก็มาเป็นครอบครัว สุดฟินเลยเนาะคลิปนี้ สุดฟิน สุดฟิน เว้าถึงตอนเก็บดอกว่าพี่น้อง พ่อพี่น้องก็สิได้เบิ่งแล้วล่ะ เก็บตัดขาเห็ดก็มาเม้ามอยการเก็บเห็ดให้ฟัง เบิ่งดอกเพิ่นพี่น้อง หากก็หลังเต่า เอา หม่องนี้มันอันนี้ เอาออกหน่อยนึง บ่เอาออกหลายดอก ตุปุติปิเป็นตาฮักเนาะ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ เห็ดเผิ้งเกาลัดเพิ่นเอิ้น ก็คือ หลังมันน่ะคืออันเกาลัดเนาะ คือ แต่ลาวก็มักเน่านี่ ลาวมักเป็นแมงเป็นหนอนจั่งซี้นี่ เห็ดเผิ้งตัวนี้เนี่ย เนี่ย หนอนเจาะดีดี ซ่อนใส่ มันแซ่บเด้ หนอนก็สิว่าแซ่บล่ะ แต่เฮายังว่าแซ่บ โอ้ย พุ้นนะ โอ้ย คุณทากจ๋า คุณเจาะกินของฉันเลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ ทากเอ้ย เอาจั่งซี้เลยบ่ ติดมานำกะต่าพี่น้อง เพิ่นอยู่ในดอกเห็ดนั่นล่ะ เฮาเก็บมาแล้ว เพิ่นอยู่ในดอกเห็ด นี่เบิ่งดอกนี่พี่น้อง เป็นราเป็นแมง ดอกนี้สวยคักเนาะพี่น้องจ๋า เบิ่ง จ้ะ เห็ดเผิ้งหวานยังอยู่ อยู่ดอกหนึ่งตัวนี้ นึกว่าเบิดแล้ว ไล่ตัดเป็นอันนี้ไป เห็ดเผิ้งหวานยังอยู่อีกไหม อยู่ อยู่ มีอยู่ ดอกนี่ มาตัดเห็ดเผิ้งเลือดเด้อบัดนี้พี่น้อง เบิ่งเห็ดเผิ้งเลือดนี่ลาวสุดยอดอีหลีเลย พุ้นน่ะ เห็นนำแพทบ่ล่ะ ไกลไปบ่พี่น้องจ๋า เนี่ย สุดยอดค่ะพี่น้องเอ้ย ใส่นำกันนี่ล่ะ พู้น เบิ่งแต่ละดอกเพิ่น ถ้าก็จอลาวคือกัน ตัดออกหลายๆ เดี๋ยวสิเอาเสื่อไปหว่านไว้หลังบ้านแพท เห็นออกอยู่สองดอกปีนี้ นี่ ครอบครัวนี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง สิตัดครอบครัวนี่ให้เบิ่งเด้อ ดึงออกมา หนึ่ง โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง กว่าสิจัดฉากได้ เพราะว่าหยัง ขากล้อง ขากันสั่นแบตลาวเบิด ลาวสั่นเด็กๆๆๆๆอยู่อันนี้ มา มา สิตัดให้เบิ่งอีกจักหน่อยก็สิพอแล้วล่ะ เอาไม้ค้ำไว้ได้นั่น <laughs> เป็นตาอยากหัว เอาไม้ค้ำไว้ แฟมิลี่หนึ่งเลย จ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดบ่ พุ้น เกิดเป็นครอบเป็นครัวเนาะพี่น้องเนาะ เก็บม่วนไปตาหน่ายเลย กึ่งขึ้นมานี่ โอ้ย เนี่ย ตัดถืกเพิ่นปุ๊บ สีเพิ่นสิเป็นจั่งซี้เลยเนาะ สีแล้วสีแดงปั๊บเลย เน่าว่าบ่มีหนอน หนอนจ๋อคือกัน แต่เฮาแนมบ่เห็นเพิ่นเนาะ กะยา นี่อีกจ้ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย ฝาแฝดแยกแล้วออกจากกันดู <laughs> คิดฮอดสมัยตอนไปเก็บป่าอันพี่จอยเนาะ อันป่าใกล้ๆบ้านพี่จอยน่ะแหม เนี่ย ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่กี้เนาะพี่น้อง ปีนี้แพรพันธุ์ได้เก็บเห็ดอันเผิ้งหวานแบบเต็มรูปแบบป่าใกล้ๆบ้านพี่จอยเด้อ มันออกบ่ทันได้หลายจ้ะ มีแต่ให้ลาวขึ้นไปเก็บเนาะ กับเห็ดเผิ้งเลือด เฮ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เบิดกะต่าดอก ฟ้าวตัดก่อนไปอาบน้ำแล้วพี่น้อง เมื่อยมาเบิดมื้อเบิดเว็นแล้วแหม เมื่อยคักเด้ มื้อนี้เมื่อย ออกแต่เช้าๆพุ้น ถึงเวลาต้องพักผ่อนแล้ว ฟังเสียงมาดามก็ฮู้แล้วพี่น้อง ปวดหลังปวดแอว หิ้วเห็ดก็ปวดหลังคักเด้อ ปวดหลังบักคัก ตัดถิ่มไปเลยนี่ ตัดให้เบิ่ง ปันเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิว่า โอ้ย บ่ตัดขาเห็ดให้เบิ่งเลย ตัดให้เบิ่งอยู่จ้ะ หาลางเทื่อก็ตัดไปเก็บไปเนาะ แล้วแต่สถานการณ์จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอดสุดฟิน เด้อจ้ะเด้อ <laughs> สุดฟินเลยจ้ะพี่น้องจ้า แฟนแพทลาวก็นอนอยู่เฮือนอยู่ ลาวไปเฮ็ดงานกลับมา มื้อนี้ลาวก็ไปเฮ็ดงานลูกค้ามา วันเสาร์อาทิตย์หยังซี้ วันหยุดลูกค้ามาลาวก็ไป ลาวก็กลับมา กลับมาเฮ็ดกับไอ้ข้าวให้เพิ่นแล้ว ข้อยก็ออกมาตัดขาเห็ดนะจ๊ะ ข้อยก็เลยว่าฉันออกไปตัดขาเห็ดเด้อ ไปโลดแล้ววะ <laughs> บ่ได้ยากนำเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย เบิดละไป เห็ดเผิ้งเลือด เอามาตัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ให้มันเบิด เบิดแล้วนะจ๊ะ เบิดแล้วเห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งเลือดมันตัดง่ายอยู่ แล้วบ่ค่อยเปื้อน คือกันกับเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวานก็บ่ค่อยเปื้อนหรอกจ้ะ เหลือเห็ดเผิ้งดอกน้อยเด้อบัด ว่าสิตัดเห็ดเผิ้งดอกน้อยให้เบิ่งนำ ขากล้องก็เอื้องเอียงโองเอง บ่เอาแล้วพี่น้อง นี่ เป็นจั่งใด เด็ดถังหนึ่ง แล้วก็นี่ ยังตัดบ่ได้แล้ว เดี๋ยวสิตัด แต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สิตัดให้มันแล้ว แล้วก็นี่ พ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดบ่คะ พุ้นนะ เบิ่งดอกเห็ดนี่ โอ้ย พี่นะ เฮ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์เด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็คุณ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้คนสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ปลอดภัยจากโควิดจ้ะ สู้ๆ ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ อีหลีจ้ะ